มาถ่าย location สวยงามมาก
เดี๋ยวลงเราลงมาที่ลานจอดรถที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตอนนี้ประมาณเวลา สามทุ่มแล้วสิบ ยี่สิบประมาณยี่สิบนาที เพิ่งเล่น เล่นลานเบียร์เสร็จ ก็ลงมาถ่ายคลิปอ่าอวยพรปีใหม่นะครับ
เราก็ไม่ดูรถกันเลย ชิโร่
ตอนนี้คือคือไออันนี้นะฮะ
คือคือเพราะสิ่งในมือใช่ไหม
เพราะสั่งจริง คือเพราะอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะอยู่ในมือ
ก็ไม่รู้สินะ เราเราเดินมาตอนนี้มีผู้ติดตามมาแป๊บ
มีกันเท่านี้
เท่านี้นะครับสมาชิกสมาชิกมีประมาณเอ่อ เจ็ดคนหรือเปล่าลองหันหันไปนับดิข้างหลังครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน อ๋อรวมเราสองคนเป็นเจ็ดคนนะครับ
เจ็ด
เป็นคนแคะ
ละเรา
เอ้ยเขาบอก เขาบอกว่าห้ามเกินดูดูเขาบอกว่าห้ามเกิน
ไม่ถึ
ถ่ายฟ้าลองลองไกลๆดิ
ง
นี่ไปหาสถานที่ถ่ายแบบเงียบๆถ่าย เขาไม่ให้เอาเบียร์เข้านี่หว่าเข้าไปก่อนครับ
ตรงไหนอะ
ไม่รู้ชิโร่
ชิโร่ซัดเบียร์อยู่ รอรอซัดให้หมดอยู่
แรงเลยครับ
ตรงนี้ก็ได้นะ
Fitting room ตรงนี้แหละ นี่ก็ได้
นี่ไง fitting fitting room
เฮ้ยตรงนี้แหละครับ
เอาตรงไหน
เฮ้ยตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้
นี่แหละครับ ซ่องกระเป๋าด้วยครับ
มองแสงนิดนึงได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอตรงนี้ได้ป่ะแบบ
อ่าได้ได้ได้
แสงลงพอดีน่าจะได้ขาวหน่อย พี่พี่เทมไม่ต้องก็ได้พี่เทมขาวแล้วมันไม่ใช่
เฮ้ยขยับเข้ามามุฟเข้ามานิดนึงครับ ระวังนะ stop stop ไปได้ป่ะ stop ไปเดี๋ยว